สวัสดีครับมื้อนี้ลุงป้อมก็คือเก่าแล้วครับตอนนี้ว่างว่าง มื้อนี้ไปซื้อบักพร้าวมาสิบบาทครับอยู่ตลาดสิพามาขัวเบิ่ง อันดับแรกเราต้องอบอบก่อนครับค่อยขัวครับ เดี๋ยวสิเบิ่งนี่สิบบาทได้หลายปานใด ปกติก็ซื้อยี่สิบบาทแหล้วครับงวดนี้ บ่อยากซื้อหลาย มันนั่นเบิด เฮ็ดสิบบาทก็พอครับมาเบิ่งครับสิบบาทได้หลายปานใดเบิ่งสิเทใส่กระมังให้เบิ่ง ครับสิบบาทก็ได้หลายอยู่ได้หลายกว่าเราไปซื้อซองละยี่สิบบาทอยู่ดิ เห็นครับ มะพร้าว ขี่มะพร้าวน้ำส้มที่เขาขูดกะทิขายนั่นแหละครับ ไปขอซื้อเขาอันนี้ซื้ออยู่ตลาดพระอินทร์ครับขอซื้อเพิ่นสิบบาท นี่ก็หัวเชื้อนมเนยครับเซียนใหญ่เพิ่นให้มา เลยสิมาพ่นใส่บักพร้าวเนี่ยนะครับจักหน่อยพวกก็สั่งก็คันไผบ่มีก็ซื้อน้ำพวก โลตัสด้วยครับหัวเชื้อนมเนย มาพ่นใส่ก่อนครับอันดับแรก อันนี้ของเซียนใหญ่เพิ่นให้มาเหลือครับผมก็เลยเอามาพ่น อันนี้เพิ่นผสมน้ำแดงใส่หยังเรียบร้อยแล้ว หอมครับซุ่มนี่ หอมใส่คานี่แหละครับเดี๋ยวเราคนคนคนไปอย่างน้อย เพื่อกินหอมครับอันนี้หอมสุดๆครับเซียนใหญ่เพิ่นให้มา เอาเข้ามาใส่นี่แหละครับอันนี้ ใส่นี่เข้าไป แนวอบ เอาก็ใส่เข้าไป เป็นนี่นะครับ เอาก็เสียวนี่มาปิดครับเข้าไมโครเวฟเลยวิธีลัดครับวิธีลัด ปกติเขาก็ขัวเอานั่นแหละแต่ผมลัดเอา ครับเข้าไมโครเวฟเลยครับ เอาก็ใส่ไฟ มีเดียม ใส่จักสามนาทีครับแต่ละเทีย นะครับรอให้มันเสร็จเราค่อยเอาไปขัว เพราะว่า เราต้องอบให้น้ำมันออกจักหน่อยก่อนครับเราบ่ได้ตากปกติเขาไปตากเลยครับตากแดด แต่อยู่นี่บ่มีหม้องตากครับก็เลยเอาอบ ง่าย ครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำมาเบิ่งกันครับ โอ้ฮ้อนเลยล่ะครับ เบิ่งไอน้ำมันครับเต็มเลย ฮ้อนครับฮ้อนเลย หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาพักไว้แล้วนะครับนะเราค่อยไปคั่วนี่ครับโบราณควน โอ้หอมขนาดครับ กินนมเนยออกหอม หอมขนาดครับ นี่ก็เกือบแห้งแล้วนี่ครับอบไปเนี่ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจังไดผมก็ขออบมันเสร็จก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวสิไปคั่วเบิ่งอีกรอบเดี๋ยวจังไดเอาไปคั่วอีกเพราะว่านี่มันยังบ่ทันแห้งแท้ครับ มันจะอบเอาน้ำออกซื่อๆครับแทนการตากครับแค่นี้แหละครับ ครับหลังจากเราอบเรียบร้อยแล้วครับนี่มันก็สิออกมาร้อนขาวๆหอมๆจังหน่อยแหละครับแต่มันยังบ่แห้งคักครับ เราก็มานี่ครับ มาคั่วเราเปิดไฟอ่อนๆนะครับเอาไปคั่วนี่ คั่วเทื่อละหน่อยครับบ่ต้องคั่วเทื่อละหลาย เดี๋ยวคั่วเทื่อละหลายมันไหม้เร็วครับอันนี้คือมาน้ำมันออกอีกรอบครับเราบ่มีเวลาตากเราก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับเพราะว่าอยู่ตึก อยู่ตึกกับอยู่บ้านเอื้อ ประมาณนี้แหละครับเอาก็จุดไฟกลางๆ บ่ต้องจุดไฟแห้งเออจุดไฟอ่อนๆครับบ่ต้องแห้ง ค่อยๆครับค่อยๆคั่ว ค่อยๆคั่วครับ เพื่อนี่เพื่อให้น้ำมันระเหยออกครับไอ้ที่เราอบนั่นคือให้มันระเหยไปรอบนึงแล้วล่ะครับแต่มันบ่ออกหมดดอก ถ้าอบไปหลายๆมันก็สิ ไอ้น้ำไหลคือเก่าครับเพราะว่ามันอบ อันนี้คือน้ำมันสิระเหยออกครับรอบนี้ เราคั่วไปเรื่อยๆครับ ไฟอ่อนๆแล้วมันก็สิค่อยๆแห้งครับจน นี่ก็เริ่มสิได้ที่แล้วครับนี่เราเราก็สิ เอาไปพักไว้ครับ พึ่งไว้แล้วครับบัดนี้ใส่กระด้งหรือใส่กะละมังก็ได้ครับนี่อันนี้ผมเตรียมกระด้งมาเรียบร้อยแล้วครับ เราใส่กระด้งไว้ครับ เราก็พึ่งไว้นี่แหละครับบ่ต้องไปตากแดดก็ได้หรือไผอยู่บ้านอยู่หยัง ตากง่ายๆก็เอาไปตากแดดเลยครับได้คือกัน นี่ครับเบิ่งไฟอ่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตคั่วให้มันหมดเลยครับบัดนี้ สาธิตวิธีเบิ่งเรียบร้อยแล้วครับนี่ต่อไปก็สิคั่วมันหมดนี่แหละครับบัดนี้กะละมังหนึ่งนี่แหละ ครับ ขออนุญาตคั่วครับต่อไป วิธีการคั่วนะครับเฮาคั่วไปมันบ่ครับเฮาสิรู้จั่งใดว่าเฮาสิพอบ่พอนะครับให้เฮายกขึ้นจั่งซี้ครับเบิ่งจั่งซี้สังเกตเบิ่งพวกข้างๆนี่ครับมันสิ นั่นเห็นบ่ มันเริ่มสิสุกแล้วครับมันเริ่มแห้งแล้ว คือมันพอแล้วประมาณสามถึงห้านาทีนี่แหละครับ ครับประมาณนี้แหละ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ เสร็จเฮาก็ย้ายย้ายไว้พุ่นแล้วครับพุ่นกับนี่ นี่เราใส่สามกะละมังเลยครับอัน ตากไว้ครับนี่ เห็นไหมครับเคาะออกมาปังปังปัง ว้า หมดแล้วครับ นี่แหละครับ ซึ่งหมดนี่ สิบบาทครับนี่ก็พึ่งไว้พึ่งไว้ในห่มนี่แหละครับคันไฟมีแดดก็เอาไปตากแดดเลยครับ แดดเดียว มื้อเดียว เราก็เก็บเข้าไว้เลยครับ รอเอาไปผสมเหยื่อตกได้เลยครับแค่นี้แหละครับเสร็จแล้วครับขอบคุณครับฝากติดตามช่องนะเด้อครับเด้อลุงป้อม fishing เฮ็ดเหยื่อ มีเทคนิคดีๆอิหยังก็สิมาบอกกันครับ ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ